ผมยังไงผมก็ยืนยันไม่ได้เลียหรอก ประเทศนี้ต้องมีสถาบัน นะครับคอย ถ่วงดุลนะครับ เพราะนักการเมืองไทยกับทหารไทยเนี่ย นะครับ มันชอบเหลิงในอำนาจถ้าไม่มีสถาบันนะพวกมันจะเหิมเกริมมากกว่านี้คุณรู้หรือเปล่า นะ สถาบันจะยังไงก็แล้วแต่นะก็ไม่เคยทำร้ายประชาชน นะครับ ส่วนใหญ่นะ ข้าราชบริพารนะครับ ที่ถูกทำโทษก็ล้วนแต่กระทำความผิดทั้งสิ้น ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับ และผมชอบด้วยนะในความเด็ดขาด ท่านไม่เคยมารังแกประชาชนเลย นะ ข้าราชบริพารที่ถูกคุณเห็นไหมว่าโดนนะ ก็ล้วนแต่กระทำความผิดก็เป็น บรรดาผู้ที่รับใช้พระองค์ท่านอยู่นี่ก็ทำความผิดก็ถูกลงโทษก็ถูกต้องอยู่แล้วนี่ คุณรับใช้มีโอกาสได้ใกล้ชิด แต่คุณไปทำอะไรที่มันไม่ถูกไม่ต้อง ท่านก็ลงโทษมันก็สาสมอยู่แล้วนี่ ท่านเคยมาลงโทษประชาชนหรือเปล่าล่ะ นะคิดสิครับ แต่ถ้าคุณปล่อยพวกทหารนี่เป็นใหญ่มันรังแกประชาชนนะเว้ย มึงเห็นนักการเมืองเวลาเป็นใหญ่ใช่ไหมมันรังแกประชาชนมึงไม่เห็นเหรอ เออ ทหารมันใหญ่ไม่เห็นแล้วมันเก่งมันกลางกันขนาดไหนอ่ะ ยังไงกูก็เอาสถาบันอ่ะ เออ เวลามึงเสพข่าวมึงต้องคิดให้ลึกเด้ไอ้คนที่โดนเนี่ย มึงทำผิดอ่ะ ใช่ไหมไม่มีสถาบันประเทศนี้ชิบหายไปนานกูจะบอกให้ มึงไม่เห็นแล้วว่าขนาดมีสถาบันอยู่พวกแม่งยังเล่นกันแบบนี้แล้วอ่ะ เออมึงคิดดีๆลึกๆนะ แต่กูก็บอกแล้วกูเห็นด้วยกับเรื่องหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหมนะว่ากูไม่ต้องการให้คนเอามาเล่นไงเพราะยิ่งเล่นนะสถาบันยิ่งเละไง เดี๋ยวพวกมึงเอ้ยแตะต้องไม่ได้ทำไม่ได้ถ้ายิ่งเก็บไว้สถาบันยิ่งกระทบกระเทือนหนัก แต่ยังไงกูก็เอาสถาบัน กูไม่เอาหรอกไอ้พวกทหารนักการเมืองอ่ะกูไม่เชื่อเรามันจะรักประชาชนจริง กูเห็นมันเอาแต่ญาติพี่น้องไปทั้งนั้นแหละ ที่กูเห็นด้วยกับการแก้หนึ่งสองว่ากูไม่ต้องการแค่โมโหน นะครับ ยังไงผมก็ต้องเอาสถาบันนี่ครับผมอยู่ภายใต้สถาบันมันต้องยาวนานก็ไม่ครอบครัวก็ไม่เคยเดือดร้อนอะไรนี่ ที่กูเดือดร้อนส่วนใหญ่ก็นักการเมืองกับเจ้าหน้าที่รัฐทั้งนั้นที่รังแกกูอ่ะ เออจริงไหมล่ะ สถาบันไม่เคยทำอะไรคนไทยเดือดร้อนนี่มีนะมีอะไรบ้างที่สถาบันทำให้คนไทยเดือดร้อนอ่ะเคยมาเบียดเบียนอะไรพวกคุณหรือเปล่า เออ นะมึงคิดกันเลยผิดเลยพวกที่คิดว่าจะโค่นล้มสถาบันกูไม่มีความคิดที่จะล้มอยู่แล้วกูไม่ให้ใครมาแตะต้องเลยแต่ไม่ใช่หน้าที่กูจะไปปกป้องเพราะมันจะกลายเป็นเสลอการปกป้องหนึ่งใช้กับคนที่อ่อนแอกว่านะ ท่านอยู่สูงเหนือหัว กูจะไปมีปัญญาอะไรไปปกป้องท่านได้ ไอ้พวกที่บอกจะปกป้องสถาบันไอ้พวกมึงนั่นแหละ บังอาจเหิมเกริมมึงเป็นใครไอ้ฝุ่น เขามีเจ้าหน้าที่รัฐดูแลอยู่ มึงไม่ต้องเสลอหรอกครับมึงทำเป็นตัวเป็นพลเมืองดีก็พอแล้ว ตัวเองยังไม่มีข้าวจะกรอกหม้อกูจะปกป้องสถาบันทุย ไม่ได้เจียมกะลาหัว ที่วันนี้ที่สถาบันสั่นคลอนเนี่ยก็พวกมึงโหนกันจนเป็นลิงเนี่ย เออ <laughs> นะ ดังนั้นอย่าไปหลงกลไอ้พวกนักการเมืองอ่ะ ลองมันขึ้นมาเป็นใหญ่ดิเดี๋ยวมึงจะรู้สึกมึงจะโหยหาสถาบันน่ะ มึงดูประเทศข้างๆสิ เป็นไงล่ะเออ มึงเห็นหรือยังว่าประเทศที่ไม่มีสถาบันเป็นไงครับ เออ ยังไงกูก็เอาสถาบันอยู่แล้ว นะ ดังนั้นมึงว่าถ้ากูไม่ได้พูดคำว่าปกป้องพวกมึงว่ากูจะล้มเจ้าเหรอ กูว่าไอ้พวกที่บอกปกป้องปกป้องมึงปกป้องตัวมึงเองมากกว่า กูฟังแล้วกูสะเอียน กูสมเพช นะมึงปกป้องตัวมึงเองให้ได้กันเถอะ ไอสัตว์เป็นแค่เศษฝุ่นเสือกจะประกาศตัวจะปกป้องดวงตะวันโอ้โหไม่เจียมกะลาหัวเลย นะ กูเนี่ยเจียมกะลาหัวกูดีกูรู้ว่ากูอยู่ตรงไหนได้ สถาบันร่ำรวยสุดในโลกแล้วยังไงอ่ะ แล้วยังไงอ่ะ พอหลวงรอเก้ารวยสุดในโลกแล้วยังไง แต่ท่านได้ใช้ชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือยหรือเปล่า มึงก็อคติกันเกินไป มึงดูนักการเมืองเนี่ยใส่รองเท้าคู่กี่บาทเงินใครอ่ะ ก็เพราะเขาเป็นพระเจ้าแผ่นดินนะเขาจะใช้อะไรก็เรื่องของเขาสิมึงจะเดือดร้อนอะไรกัน เลอะเทอะ ต้องมีสตินะครับ ทำไมพระเจ้าแผ่นดินไทยรวยสุดในโลกแล้วเป็นไงอ่ะ แล้วเป็นไงอ่ะ เออ เขามาปล้นเงินคุณไปเปล่า เงินของเขาหรือเปล่า คุณรู้ประเทศไทยนะ ที่ถูกฝรั่งเศสยึดอ่ะเอาเงินใครไปไถ่ ประเทศไทยเนี่ย ที่หลุดพ้นมาไม่ต้องเนี่ยเอาเงินใครไปไถ่ประเทศ ประชาชนมีปัญญาไถ่ไหม เออเห็นไหมครับ ก็เอาเงินพระคลังข้างที่ไง กษัตริย์ไทยสมัยโบราณก็ค้าขาย มีเงินมาถ้าอยู่ก็ใช้เงินเนี่ยในการไถ่ประเทศ จากการถูกฝรั่งมารังแกไง เออ แล้วจะผิดอะไรที่ท่านจะมีสมบัติเยอะอ่ะ ก็เป็นสิทธิ์ของท่านมึงอิจฉาท่านทำไมล่ะ เออ จะมีเท่าไหร่ก็มีไปดิครับ มึงไม่เห็นกษัตริย์ประเทศอื่นเหรอ แม่งซื้อรถทำส้วมทองคำ คุณไม่เห็นคลิปเหรอกษัตริย์ประเทศอื่นมันหนักหนาสาหัสขนาดไหน เออ ซื้อรถเฟอร์รารี่ที่ยี่สิบสิบคันมึงไม่เห็นเหรอกษัตริย์ประเทศไหนล่ะ นะขอเถียงแทนหน่อยเถอะว่าบางทีรำคาญมาก บางทีถ้าอยู่ในขอบเขตผมก็บางทีเยอะๆมากบางทีรำคาญเหมือนกัน มีเมียเหรอมึงมีเมียกี่คนล่ะ มึงไปดูเศรษฐีหลายๆคนเนี่ย มึงดูแค่เต็กกอก็พอแล้วมีเมียกี่คน ฮะ บางเรื่องก็แยกๆบ้างนะ ถ้าเมียกูไม่ดุกูก็อยากจะมีเมียสักร้อยคน แต่เพื่อนกูไม่ได้เมียกูเอาตายกูก็เลยต้อง ผู้ชายโถ่เอ้ย แม่งเผลอได้ที่ไหน มึงอย่าพูดดีกว่ากูว่านะถ้ามึงรวยนะมึงก็มีเมียเยอะไอ้สัตว์ กูยังอยากมีเมียเยอะ ฮะ อย่าดัดจริตกันนักเลยดีกว่าโอ้ยสันดานตัวผู้ คำไม่มีหางเอาทั้งนั้นแหละ ทำเป็นคนดีกัน อย่างก็พวกมึงไม่เคยไปตีกะหรี่นี่ นะมึงไม่เคยไปตีกะหรี่เลยใช่ไหม มึงซื่อสัตย์กับครอบครัวไหมมึงเคยไปเที่ยวผู้หญิงไหม มึงเคยไปอาบนวดไหม มึงเคยเรียกเด็กออฟไหม เออมึงดูตัวมึงเองก่อนแล้วกันแล้วค่อยไปว่าคนอื่น